มีรายงานความคืบหน้าสถานการณ์ของรัสเซียและยูเครนที่ล่วงเลยมากว่า 50 วันแล้ว โดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเจ้าหน้าที่ตะวันตกหลายคนและการประเมินด้านการข่าวกรองของตะวันตกมีความเห็นไปในทางเดียวกันว่ารัสเซียมีโอกาสชนะสงครามในยูเครนซึ่งอาจลากยาวไปจนถึงปลายปีนี้มากกว่าและอาจควบคุมภูมิภาคดอนบัสได้อย่างเบ็ดเสร็จ ขณะที่ซิลวี มาเตลลี่รองผู้อำนวยการของสถาบันเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและกิจการทางยุทธศาสตร์แห่งฝรั่งเศสได้ออกมาเปิดเผยว่า 2 เดือนผ่านไปหลังจากรัสเซียรุกรานยูเครนประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอ้างว่ามอสโกกำลังอยู่ในภาวะโดดเดี่ยวยิ่งกว่าที่เคยเป็นมาแต่นี่ดูเหมือนจะเป็นเพียงความคิดฝันเฟื่องของผู้นำสูงวัยของอเมริกาผู้นี้เสียมากกว่าความพยายามที่จะกีดกันมอสโกออกไปจากสังคมโลกต้องเผชิญแรงต้านทานจากภาคส่วนที่ยังลังเลของประชาคมระหว่างประเทศมีการโดดเดี่ยวรัสเซียออกจากกลุ่มตะวันตกอย่างชัดเจนมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากมาตรการแซงชั่นระลอกแล้วระลอกเล่าซึ่งสร้างความยุ่งยากซับซ้อนให้แก่การแลกเปลี่ยนกันทั้งในทางการพาณิชย์และทางการเงินแต่สำหรับการโดดเดี่ยวรัสเซียในเวทีระหว่างประเทศนั้นสถานการณ์แตกต่างออกไปโดยมีชาติที่ระมัดระวังตัวเองสูงจำนวนมากยังคงปฏิเสธไม่โอนอ่อนต่อแรงบีบคั้นกดดันของฝ่ายตะวันตก นอกจากนี้ดูเหมือนการแซงชั่นรัสเซียจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายกับปูตินตามที่ผู้นำหลายประเทศกำลังเพ้อฝันแต่ก็ต้องยอมรับว่ารัสเซียก็เจ็บตัวอยู่บ้างแต่เมื่อเทียบกับกลุ่มยุโรปและชาติตะวันตกรัสเซียยังเหนือกว่าในทุกมิติ ฝ่ายตะวันตกยังใช้ความพยายามในการประชุมกลุ่ม G20 ของบรรดาประเทศระบอบเศรษฐกิจรายใหญ่ของโลกโดยการล็อบบี้ให้อินโดนีเซียผู้เป็นประธานในปีนี้ตัดรัสเซียออกจากเวทีและลงท้ายก็ถูกปฏิเสธโดยทางอินโดนีเซียอ้างเหตุผลว่าต้องปฏิบัติต่อทุกประเทศอย่างยุติธรรมการที่มาตรการแซงชั่นทางเศรษฐกิจที่กระทำไปยังไม่ก่อให้เกิดผลระยะสั้นอะไรที่ชัดเจนออกมาก็ช่างไม่ช่วยฝ่ายตะวันตกเอาเสียเลยในการเกลี้ยกล่อมพวกประเทศที่ลังเลอยู่ ขณะที่จูดี้ เดฟซีนักวิเคราะห์แห่งกลุ่มคลังสมองคาเนกียุโรปชี้ว่าแม้การแซงชั่นจะโหดมากๆแล้วแต่ไม่ได้ส่งผลป้อมปรามทำให้ปูตินหยุดขยายการปิดล้อมเมืองมาริอูโปหรือหยุดถล่มใส่เมืองอื่นๆในยูเครนส่วนมาเตลลี่นักวิจัยชาวฝรั่งเศสยอมรับว่าถ้าวัตถุประสงค์คือต้องการให้ปูตินหวั่นไหวเพื่อที่เขาจะยอมถอนตัวออกจากยูเครนแล้วคงต้องบอกว่ามันไม่ได้ผลและมองว่าปูตินอาจจะลดระดับความทะเยอทะยานของเขาในยูเครนลงมาแต่มันเป็นผลจากการสู้รบของกองกำลังยูเครนในสนามรบมากกว่าผลของการแซงชั่นนักวิเคราะห์บางรายพยายามมองโลกในแง่ดีโดยบอกว่ายังต้องใช้เวลากว่าที่ผลกระทบการแซงชั่นจะแสดงออกมาให้เห็นอย่างเต็มที่ สถานการณ์เกี่ยวกับเศรษฐกิจของรัสเซียจะชัดเจนยิ่งขึ้นในเดือนมิถุนายนหรือเดือนกรกฎาคม เพราะตอนนี้เศรษฐกิจยังคงทำงานโดยอิงอยู่กับทุนสำรองของพวกเขาที่มีอยู่ นี่เป็นถ้อยคำเป็นความเห็นของอเล็กเซเวเดฟ นักวิเคราะห์การเงินรัสเซีย แห่งสถาบันไกด้าเพื่อนโยบายเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามชาติตะวันตกเองก็ต้องตระหนักแล้วว่าการแซงชั่นรัสเซียไม่ได้ผล และการที่จะแบนไม่นำเข้าก๊าซหรือพลังงานอื่นๆของรัสเซีย ก็อาจจะทำไม่ได้จริงในระยะเวลาอันสั้น ส่งผลกระทบต่อพลังงานที่มีอยู่ ตอนนี้ยังพอมีพลังงานก็ยังไม่ได้กระทบอะไรมาก แต่หากแก้ปัญหาไม่ได้ รับรองว่ายิ่งบานปลาย และพลังงานที่มีจะเริ่มร่อยหรอลงในที่สุด